สวัสดีค่ะทุกคน ยิ้มกว้าง มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเรื่องราวสุดพิเศษที่จะทำให้คุณต้องทึ่ง วันนี้เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในรอบหลายปีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนโดยเฉพาะค่ะ บอกเลยว่านี่คือสุดช็อก ดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ ที่จะพลิกชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียว คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตมันวนอยู่กับที่หรือบางทีก็เจอแต่เรื่องติดติดขัดขัดเหมือนมีอะไรมาคอยขวางทางอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นชาวราศีเมถุนละก็ขอให้ตั้งใจฟังให้ดีเลยนะคะ เพราะช่วงเวลานี้คือโอกาสทองที่คุณไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียว สิ่งที่เราจะมาเน้นย้ำกันเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็คือการมุ่งเน้นไปทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเป็นการส่วนตัวหรือจะเป็นการทำบุญทำทานการปฏิบัติธรรมการสวดมนต์การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ต่างๆที่คุณมีโอกาสได้ไปเยือนเชื่อไหมคะว่าพลังงานเหล่านี้จะส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อชีวิตของคุณ เรากำลังพูดถึงเรื่องของด้านโชคลาภค่ะ ชาวเมถุนเตรียมตัวรับมือกับโชคลาภที่ไม่คาดฝันได้เลยค่ะอาจจะเป็นโชคจากการเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นการได้งานใหม่ที่ดีขึ้นได้รับการโปรโมทหรือแม้กระทั่งการได้พบปะผู้คนที่จะนำพาโอกาสดีๆมาให้สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลพวงจากพลังบุญและพลังงานดีๆที่คุณได้สร้างสมมา และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือด้านการเงินค่ะเน้นเสียงช่วงนี้การเงินของชาวราศีเมถุนจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยค่ะจากที่เคยมีปัญหาติดขัดหรือรู้สึกว่าเงินทองไม่พอใช้ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่คุณจะเริ่มเห็นแสงสว่างทางการเงินอย่างชัดเจนอาจจะมีรายรับเข้ามาจากช่องทางใหม่ๆที่คุณไม่เคยคิดถึงมาก่อนหรืออาจจะเป็นการเคลียร์หนี้สินต่างๆที่ค้างคามานานได้สำเร็จทำให้คุณรู้สึกโล่งใจและมีอิสระทางการเงินมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดและหลายๆคนรอคอยที่จะได้ยินก็คือเรื่องของด้านการถูกหวยรวยเงิน หนึ่งแสน บาทหรือแม้กระทั่งหนึ่งล้านบาทแบบไม่คาดคิดคาดฝันค่ะทำเสียงตื่นเต้นฟังไม่ผิดค่ะ โอกาสในการได้รับเงินก้อนใหญ่แบบปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนแล้วค่ะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลมาจากการที่คุณได้สร้างบุญบารมีและเป็นจังหวะที่ดวงชะตาเปิดทางให้คุณได้รับโชคก้อนใหญ่จริงๆค่ะ แน่นอนว่าการถูกหวยหรือได้รับเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะ ดังนั้นเมื่อโอกาสมาถึงคุณต้องคว้ามันไว้ให้ได้ค่ะอาจจะมาจากความฝันการตีความตัวเลขต่างๆรอบตัวคุณหรือแม้กระทั่งลางสังหรณ์บางอย่างที่ผุดขึ้นมาในใจจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองในช่วงนี้ให้มากๆค่ะเพราะนั่นคือเสียงจากจักรวาลที่กำลังนำทางคุณไปสู่ความร่ำรวยค่ะ แต่จำไว้นะคะว่าโชคลาภเหล่านี้ไม่ได้มาง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะการมุ่งเน้นไปทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำบุญการสวดมนต์การสร้างความดีและการคิดดีทำดีอยู่เสมอจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูแห่งโชคลาภและความร่ำรวยให้กับคุณค่ะจงทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจและศรัทธาแล้วผลลัพธ์ที่น่าทึ่งจะตามมาเองค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกเคล็ดลับดีๆแบบนี้รวมถึงเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายจากช่องของเรานะคะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในแต่ละด้านอยากจะขอแรงสนับสนุนจากทุกๆคนเลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะเพราะทุกไลค์คือกำลังใจสำคัญสำหรับทีมงานมากๆเลยค่ะ และถ้าคุณไม่อยากเก็บเรื่องดีๆแบบนี้ไว้คนเดียวนะคะฝากกดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักที่เป็นชาวราศีเมถุนได้รู้ด้วยนะคะเพราะนี่คือโอกาสทองที่พวกเขาไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตและได้รู้เรื่องราวดีๆก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ และถ้าคุณอยากจะได้รับแจ้งเตือนทุกครั้งที่เรามีคลิปใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนข้างๆปุ่มติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากเราค่ะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะฝากกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกการสนับสนุนของคุณมีความหมายกับเรามากๆเลยค่ะ เอาล่ะค่ะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วเรามาดูกันว่าชาวราศีเมถุนจะต้องเตรียมรับมือกับโชคลาภและความร่ำรวยครั้งใหญ่ในชีวิตได้อย่างไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ด้านการเงิน สำหรับชาวราศีเมถุนในปีนี้ด้านการเงินจะอยู่ในเกณฑ์ที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไม่ได้คงที่ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งมีทั้งโอกาสในการสร้างรายได้ใหม่ๆและรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามาพร้อมกัน แหล่งรายได้ใหม่ มีแนวโน้มที่จะได้เงินจากการทำงานเสริมงานพิเศษหรือการลงทุนที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบของชาวเมถุนเองหากคุณมีทักษะพิเศษหรือความสามารถเฉพาะตัว นี่คือเวลาที่ดีในการนำมาใช้สร้างรายได้เพิ่มเติม รายจ่ายที่ต้องระวังแม้จะมีรายได้เข้ามาแต่ก็ต้องระวังรายจ่ายที่เกิดจากความประมาทหรือการใช้จ่ายตามอารมณ์ชั่ววูบการซื้อของที่ไม่จำเป็นหรือการลงทุนในสิ่งที่ไม่ศึกษาให้ดีพออาจทำให้เงินทองรั่วไหลได้ง่าย การบริหารจัดการ หัวใจสำคัญของการเงินชาวราศีเมถุนในปีนี้คือการบริหารจัดการที่ดีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมและวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพหลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงินที่ไม่จำเป็นเพราะอาจกลายเป็นภาระในอนาคตได้ โอกาสจากเครือข่ายสังคมการติดต่อสื่อสารและการสร้างสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้างอาจนำมาซึ่งโอกาสทางการเงินที่ไม่คาดคิดเช่นการได้รับงานแนะนำหรือการร่วมลงทุนกับเพื่อนฝูง สอง ด้านการงาน ด้านการงานของชาวราศีเมถุนในปีนี้ถือว่ามีความโดดเด่นและมีโอกาสก้าวหน้าหากคุณมีความกระตือรือร้นและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความก้าวหน้าและการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสได้รับการปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่ท้าทายความสามารถซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณหากคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานประจำที่ทำอยู่ปีนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะมองหางานใหม่ที่ตอบโจทย์ความต้องการและใช้ศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่ การปรับตัวและเรียนรู้ ชาวเมถุนมีจุดแข็งในเรื่องความสามารถในการปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอการพัฒนาทักษะใหม่ๆหรือการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆจะช่วยให้คุณโดดเด่นและเป็นที่ต้องการในสายงาน ปัญหาจากความไม่แน่นอนด้วยธรรมชาติของชาวเมถุนที่บางครั้งอาจมีความลังเลหรือไม่แน่ใจในการตัดสินใจอาจทำให้พลาดโอกาสดีๆในการทำงานไปได้พยายามเชื่อมั่นในตนเองและกล้าที่จะตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาเป็นสิ่งสำคัญการช่วยเหลือเกื้อกูลกันจะนำมาซึ่งความราบรื่นในการทำงานและอาจได้รับความช่วยเหลือเมื่อยามจำเป็น สาม ด้านโชคลาภ ด้านโชคลาภสำหรับชาวราศีเมถุนในปีนี้อาจไม่ได้มาในรูปแบบของการถูกหวยรวยเบอร์เป็นหลักแต่จะเน้นไปที่โชคลาภจากการลงมือทำและความพยายาม โชคจากการทำงานโชคลาภจะมาจากการที่คุณตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่และรู้จักสร้างโอกาสให้กับตัวเองความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามของคุณเองนั่นแหละคือโชคลาภที่แท้จริง โชคจากผู้ใหญ่และกัลยาณมิตร มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือคำแนะนำดีๆจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงที่เป็นกัลยาณมิตรซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสดีๆทั้งในด้านการเงินและการงาน การเสี่ยงโชคแบบพอดีหากต้องการเสี่ยงโชคควรทำอย่างพอประมาณไม่ควรทุ่มเงินจำนวนมากเพราะโชคด้านการเสี่ยงดวงยังไม่โดดเด่นมากนักในปีนี้การลงทุนในสิ่งที่ศึกษามาเป็นอย่างดีจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า การทำบุญเสริมโชค การทำบุญทำทานหรือการช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยเสริมดวงและสร้างบุญบารมีให้มีโชคลาภเข้ามาในชีวิตได้ สี่ ด้านความรัก ด้านความรักของชาวราศีเมถุนในปีนี้จะมีความหลากหลายและมีสีสันอาจมีทั้งเรื่องน่ายินดีและเรื่องที่ต้องใช้ความอดทนและเข้าใจ สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจจากการเดินทางการเข้าสังคมหรือจากการทำงานคนที่คุณจะได้พบอาจเป็นคนที่มีบุคลิกฉลาดมีอารมณ์ขันและชอบความท้าทายคล้ายๆกับคุณอย่างไรก็ตามด้วยความที่ชาวเมถุนเป็นคนที่มีเสน่ห์อาจมีคนเข้ามาพร้อมกันหลายคนทำให้เกิดความลังเลในการเลือกควรใช้เวลาศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนตัดสินใจ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความเคลื่อนไหวและมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออาจมีช่วงเวลาที่ราบรื่นและมีความสุขแต่ก็อาจมีช่วงที่ต้องเผชิญกับความท้าทายและความเข้าใจผิดการสื่อสารเป็นหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ในปีนี้ควรเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ยืนยาวและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ระวังเรื่องความขี้เบื่อด้วยธรรมชาติของชาวเมถุนที่ชอบความแปลกใหม่และไม่ชอบความจำเจอาจทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ได้ง่ายหากไม่รู้จักเติมความหวานหรือหากิจกรรมใหม่ๆทำร่วมกันควรพยายามสร้างสีสันและความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์อยู่เสมอ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงและครอบครัวก็มีความสำคัญเช่นกันการดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างจะช่วยให้คุณมีความสุขและได้รับกำลังใจที่ดี ห้า ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีเมถุนที่คิดจะทำธุรกิจหรือกำลังดำเนินธุรกิจอยู่ปีนี้เป็นปีที่มีศักยภาพและโอกาสในการเติบโตหากรู้จักวางแผนและลงมือทำอย่างจริงจัง โอกาสในการเริ่มต้น เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือขยับขยายกิจการที่คุณกำลังทำอยู่โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเทคโนโลยีการค้าขายออนไลน์หรือธุรกิจที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม การตลาดและการประชาสัมพันธ์ชาวเมถุนมีความสามารถในการสื่อสารและโน้มน้าวใจผู้อื่นซึ่งเป็นจุดแข็งที่สามารถนำมาใช้ในการทำธุรกิจได้ดีการใช้ช่องทางออนไลน์ในการทำการตลาดและการประชาสัมพันธ์จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเป็นที่รู้จักและเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น การสร้างพันธมิตรการสร้างเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจหรือการร่วมมือกับผู้อื่นจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของคุณการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์จะนำไปสู่โอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้น ความท้าทายที่ต้องระวัง แม้จะมีโอกาสที่ดีแต่ก็ต้องระวังเรื่องการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปหรือการลงทุนโดยไม่ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบควรมีการวางแผนธุรกิจที่ดีมีการวิเคราะห์ตลาดและคู่แข่งอย่างละเอียดถี่ถ้วน การบริหารความเสี่ยง ควรมีแผนสำรองเพื่อรับมือกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือการดำเนินงานการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีจะช่วยให้ธุรกิจของคุณมั่นคง หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน สำหรับชาวราศีเมถุนที่ฝันถึงการถูกหวยรวยเงินล้านปีนี้อาจไม่ใช่ปีที่คุณจะได้รับโชคก้อนใหญ่จากการเสี่ยงดวงโดยตรงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสเลยดาวที่ส่งผลต่อโชคลาภยังอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างท้าทาย ดังนั้นหากจะคาดหวังโชคลาภก้อนใหญ่อาจจะต้องใช้ความพยายามหรือมีที่มาที่ไปที่ชัดเจนมากกว่าการพึ่งพิงโชคเพียงอย่างเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโชคเลยนะคะโชคลาภของคุณอาจจะมาในรูปแบบอื่นเช่นการได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่การได้รับความช่วยเหลือจากมิตรที่ดีหรือการได้เจอช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆที่เข้ามาโดยไม่คาดฝันซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็นโชคลาภอย่างหนึ่งเช่นกันค่ะ แนะนำให้เน้นการสร้างบุญกุศลและการทำความดีอย่างสม่ำเสมอค่ะการทำบุญบริจาคทานการช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยเสริมดวงชะตาและเปิดทางให้โชคดีเข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้าจะเน้นเรื่องการเสี่ยงโชคก็ควรทำอย่างพอประมาณไม่ควรทุ่มเทมากเกินไปเพราะอาจนำมาซึ่งความผิดหวังได้ง่ายค่ะจงใช้ชีวิตอย่างมีสติและพึ่งพาความสามารถของตัวเองเป็นหลักจะดีที่สุดอาจมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องหันกลับมาทบทวนตัวเองทบทวนเป้าหมายในชีวิตและปรับเปลี่ยนแนวคิดบางอย่างเพื่อให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจเป็นเรื่องที่ท้าทายแต่ก็จะเป็นโอกาสให้คุณได้พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นค่ะ สุขภาพกายและใจเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามนะคะควรดูแลตัวเองให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะหากมีเรื่องเครียดหรือความกังวลใจควรหาทางระบายออกหรือปรึกษาคนที่คุณไว้ใจค่ะ เน้นความพยายามโชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากการลงมือทำและสร้างโอกาสให้ตัวเองมากกว่าการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียวหากคุณทุ่มเทให้กับงานหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่โอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีจนเปรียบได้กับการถูกหวยก็มีสูง โชคเล็กๆน้อยๆ อาจมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาในชีวิตบ้างเช่นได้รับของขวัญได้รับส่วนลดพิเศษหรือได้เงินคืนจากการซื้อของแต่ยังไม่ถึงขั้นรวยเงินล้านจากการเสี่ยงดวง เลขเด็ดจากความคิดบางครั้งโชคลาภอาจมาจากการสังเกตสิ่งรอบตัวหรือจากการตีความความฝันการคิดวิเคราะห์ของคุณเองอาจนำไปสู่ตัวเลขที่น่าสนใจ การทำบุญสร้างเสริมการทำบุญทำทานหรือการช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยเสริมดวงและเปิดทางให้มีโอกาสได้รับโชคลาภในอนาคตแต่ควรทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่ใช่หวังผลตอบแทนจากการเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียว เจ็ด ด้านชีวิต ภาพรวมชีวิตของชาวราศีเมถุนในปีนี้จะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้คุณจะได้พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเป็นปีที่เหมาะแก่การพัฒนาตนเองในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการพัฒนาทักษะหรือการปรับปรุงบุคลิกภาพการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆในชีวิต การเดินทางและการผจญภัย มีแนวโน้มที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือได้ไปในสถานที่ใหม่ๆซึ่งจะช่วยเปิดโลกทัศน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณการเดินทางยังช่วยให้คุณได้พักผ่อนและผ่อนคลายจากความเครียด สุขภาพกายและใจควรให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและใจการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และการพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยให้คุณมีพลังในการใช้ชีวิตการจัดการกับความเครียดด้วยการทำสมาธิหรือการหากิจกรรมที่ผ่อนคลายก็เป็นสิ่งสำคัญ ความสัมพันธ์ส่วนตัวการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงหรือคนรักจะช่วยให้คุณมีความสุขและได้รับกำลังใจที่ดีการเป็นผู้ให้และผู้รับที่ดีจะทำให้ชีวิตมีความสมดุล การค้นหาความหมายชาวเมถุนเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งบางครั้งอาจใช้เวลาในการค้นหาความหมายของชีวิตหรือเป้าหมายในอนาคตปีนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะทบทวนตนเองและกำหนดทิศทางชีวิตที่ชัดเจน แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา สำหรับชาวราศีเมถุนในด้านการเสี่ยงโชคชะตาหรือการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญที่มีความไม่แน่นอนสูงปีนี้คุณควรใช้เหตุผลและความรอบคอบมากกว่าการพึ่งพาโชคชะตาเพียงอย่างเดียว การตัดสินใจด้วยเหตุผล หากต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญที่มีความเสี่ยงสูงเช่นการลงทุนขนาดใหญ่การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญควรใช้ข้อมูลและเหตุผลประกอบการตัดสินใจให้มากที่สุดหลีกเลี่ยงการตัดสินใจตามอารมณ์ชั่ววูบ ปรึกษาผู้รู้การปรึกษาผู้ที่มีความรู้หรือประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆจะช่วยให้คุณมองเห็นมุมมองที่แตกต่างและตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น การฟังเสียงหัวใจแม้จะต้องใช้เหตุผลแต่บางครั้งการฟังเสียงหัวใจหรือสัญชาตญาณของคุณเองก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันหากรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่มั่นใจในบางสิ่งก็ควรชะลอการตัดสินใจไว้ก่อน ความยืดหยุ่นและการปรับตัวการเสี่ยงโชคชะตาไม่ได้หมายถึงการทุ่มทุกอย่างลงไปในครั้งเดียวแต่คือการมีความยืดหยุ่นและพร้อมที่จะปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปหากสิ่งที่คุณวางแผนไว้ไม่เป็นไปตามคาดก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแผน การทำบุญสร้างกุศล การทำบุญสร้างกุศลหรือการทำความดีจะช่วยเสริมดวงและสร้างบารมีให้คุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและมีความสำเร็จในชีวิตได้แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคโดยตรงก็ตาม สรุปภาพรวมสำหรับชาวราศีเมถุน ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตสำหรับชาวราศีเมถุนคุณจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆมากมายทั้งโอกาสและความท้าทายหัวใจสำคัญคือการใช้ความเฉลียวฉลาดความสามารถในการปรับตัวและไหวพริบของคุณให้เป็นประโยชน์การสื่อสารที่ดีการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้างและการบริหารจัดการชีวิตอย่างมีสติจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขในทุกๆด้านค่ะ ท้ายคลิปวันนี้ขออำนาจแห่งดวงดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านที่กำลังรับฟังคลิปนี้ได้พบเจอแต่ความสุขความสมหวังและความรุ่งเรืองในทุกย่างก้าวของชีวิตขอให้เส้นทางที่ท่านเลือกเดินเต็มไปด้วยแสงสว่างและโอกาสใหม่ๆที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ขอให้การงานของชาวราศีเมถุนมั่นคงก้าวหน้าและได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานขอให้โอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องเปิดประตูให้ท่านได้แสดงศักยภาพและความสามารถอย่างเต็มที่ทุกโครงการและความพยายามที่ลงแรงไว้จงบรรลุผลอย่างงดงาม ขอให้การเงินของท่านคล่องตัวราบรื่นและมั่งคั่งเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดมือทั้งจากน้ำพักน้ำแรงรายได้เสริมและโชคลาภที่มาจากฟ้าเปิดทางทุกความกังวลเกี่ยวกับการเงินจงมลายหายไปเหลือเพียงความมั่นใจความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ขอให้ความรักของชาวราศีเมถุนอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจหากยังโสดก็ขอให้ได้พบคู่แท้ที่จริงใจหากมีคู่ครองแล้วก็ขอให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมั่นคงเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และความดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ขอให้สุขภาพของท่านแข็งแรงทั้งกายและใจเต็มไปด้วยพลังในการก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นใจขอให้โรคภัยไข้เจ็บห่างไกลและชีวิตของท่านเปี่ยมด้วยความสดชื่นแจ่มใส ท้ายที่สุดนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาและบุญกุศลที่ท่านได้สั่งสมมาช่วยหนุนนำให้ชีวิตของท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆโชคลาภความเฮงความปังและความสำเร็จในทุกๆด้านสาธุ